สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาชมสวนต้นตาล นี่นะคะ เป็นต้นตาลที่เต็มไปด้วยต้นตาลนะคะ เป็นต้นตาลในวัดแห่งหนึ่งแถวบ้านนะคะ เป็นวัดป่าช้า ปกติแล้วคนทั่วไปเขาจะไม่ค่อยมาเดินแล้วก็มาชมอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเป็นวัดป่าช้าทุกคนก็จะมีความกลัวมีความเกรงขามนิดๆ แต่วันนี้มันเป็นตอนกลางวันเราก็เลยกล้ามา นี่เยอะมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเจนใหม่ ที่เพิ่งเกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะพาชม เรากลับกล้องไม่เป็นเราก็จะเดินไปอย่างนี้แหละ นี่นะคะ อันนี้เจนใหม่น่าจะประมาณ สี่ห้า ปีได้ เป็นต้นตาลที่สวยมากแล้วก็เรียบร้อยเป็นระเบียบมากเลยค่ะ จะมีแค่สองฝั่งนะคะ ตรงนี้จะไม่เยอะมาก นี่คือสุดลูกหูลูกตามาก ตอนนี้เดินกลับมาฝั่งนี้แล้วค่ะ เนื่องจากแดดมาก การถ่ายคลิปวิดีโอในตอนเที่ยงเนี่ยเป็นอะไรที่ลำบากมากนะคะ เนื่องจากแสงมันจ้า แล้วก็แสงมันก็จะกระทบตรงศีรษะ มันจะทำให้หน้ามืด แต่เราก็จะพาทุกคนชมสวนต้นตาลนะคะ อันนี้หลวงตาบอกว่าอายุประมาณ แปดถึงเก้า ปีนะคะ อายุยังไม่ได้เยอะมาก แต่ว่าต้นโตมาก ไม่ไหวละ ขอเข้าร่มก่อน หุยเข้ามาตรงนี้แล้วมันเย็นมากเลยนะคะ นี่เห็นปะ ต้นสวยเรียงรายมาก เป็นระเบียบมากเลยนะคะ นี่ แล้วก็จะมีเสาวรสแทรกเหมือนเป็นกาฝาก ดีมากเลยค่ะนี่ค่ะ เราชอบวัดนี้มากนะคะ จริงๆมันเป็นวัดป่าช้า เพราะว่าเงียบสงบแล้วก็ร่มเย็นมาก แต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้มานะคะ จะมาก็จะเป็นช่วงเวลาที่แบบมีงานศพอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าเป็นงานอัปมงคล หรือมีงานบุญ เราจึงจะได้มาวัดแห่งนี้นะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เนื่องจากแดดจ้าไม่ไหวแล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย